สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์หนึ่งพยากรณ์ วันนี้เรามาดูดวงกันนะคะ การดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูโดยภาพรวม ไม่เฉพาะเจาะจงกับบุคคลใด บุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คำทำนายของเราคือการแนะแนวทางคำแนะนำและคำเตือนต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณาในการใช้ชีวิต ไม่ควรนำคำทำนายไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ เราควรน้อมรับแต่สิ่งดีๆ และพลังงานดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต และสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นควรระมัดระวังและใช้ความคิดอย่างรอบคอบในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีและพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่รับฟังและกดติดตามช่องของเรานะคะ ราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม และสำหรับคนที่มีลัคนาสถิตราศีธนูตามปฏิทินไทยก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ
1. ตัวคุณเป็นเช่นไรในช่วงนี้ไพ่เทพีผู้สร้างโลก ไพ่ใบสุดท้ายของสำรับ บ่งบอกถึงการสิ้นสุด ดำเนินมาถึงปลายทาง การบรรลุเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่ปรารถนา ไพ่ The World นั้นจัดว่าเป็นไพ่ที่ดี และเป็นตัวบ่งชี้ว่าชีวิตของคุณได้ดำเนินมาถึงจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น ความสำเร็จที่เกิดจากความมุมานะบากบั่นมาอย่างยาวนาน ในเรื่องการงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงเลื่อนตำแหน่ง หรือย้ายงานไปยังที่ที่ดีกว่าก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้หากคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วได้ไพ่ใบนี้ จะเหมาะกับงานที่เกี่ยวข้องกับอาคารบ้านเรือนที่ดิน หรือการก่อสร้างเป็นต้น ในเรื่องการเงินนั้นยังไม่ถือว่าดีมากนักแต่ก็จัดว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนในระดับหนึ่ง ความรักหากยังโสดมีโอกาสพบรักจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิต เช่น ย้ายบ้าน หรือย้ายงานแล้วพบรักเป็นต้น 2 สถานการณ์ในช่วงนี้ สิ่งที่เข้ามากระทบไพ่อัศวินถือเหรียญ โดยรวมแล้วสิ่งต่างๆ จะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนัก เป็นช่วงที่ต้องใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ หากมีความคิดที่จะลงทุนอะไรในช่วงนี้ ควรรอบคอบมากเป็นพิเศษว่าคุ้มหรือไม่ เพราะสถานการณ์อาจจะนิ่งๆ ทำให้ยากที่จะคาดเดาถึงผลลัพธ์ ในคนทำงานจะมีความรู้สึกเบื่องานไปสักพัก แต่หากทำงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงิน ก็ถือว่าเป็นงานที่เหมาะกับดวงคุณเป็นอย่างดี ความรักยังไม่มีจังหวะที่ดีนักเข้ามา ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ก้าวหน้าไปไหน 3. อนาคตจะเป็นเช่นไร เจ้านายต่อผู้ใหญ่ ไพ่ห้าไม้เท้า ควรระมัดระวังคำพูดให้มากๆ มีโอกาสที่จะมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ในบ้าน หรือทะเลาะกับคนในครอบครัว คุณอาจจะมีความคิดหรือทัศนคติที่แตกต่างกับคนอื่น ทำให้รู้สึกว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ความคิดเห็นไม่ตรงกันตลอด ในเรื่องการงานจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา โดยรวมแล้วยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะ เรื่องความรักระวังจะมีปัญหากับคนรัก เพราะคำพูดเป็นเหตุ ในคนที่ยังโสดและดูใจกับใครบางคนอยู่ ความสัมพันธ์จะยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องดูไปเรื่อยๆก่อน4ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมาไพ่เทพแห่งสงคราม คุณอาจผ่านช่วงเวลาที่หนักหน่วง และตึงเครียดในหลายๆ เรื่อง มีความรู้สึกว่าอยากจะหาเวลาผ่อนคลายจากปัญหาต่างๆ ที่เข้ามารุมเร้าจนทำให้คุณไม่มีเวลาว่างสำหรับตัวเอง มีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ ทั้งในเรื่องการงานและพักผ่อนส่วนตัว ในคนทำธุรกิจเองอาจจะต้องเหนื่อยอยู่สักหน่อย เพราะพึ่งใครไม่ค่อยได้ มักต้องรับภาระความรับผิดชอบที่สำคัญทำให้เหนื่อยล้าและเครียดมากกว่าปกติด้วย การเงินยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนัก แต่ก็มีแนวโน้มว่าจะคลี่คลายในอนาคต ถ้าหากคุณรอบคอบในการใช้เงินมากขึ้น 5 สิ่งที่ผ่านมาในอดีตลูกน้องต่อบริวารไพ่เทพีแห่งน้ำ เป็นช่วงที่คุณได้ใช้เวลาเพื่อพักผ่อนและปล่อยตัวตามสบาย ใช้ชีวิตอย่างมีความหวังและฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าต่างๆ ที่คุณได้พบเจอกับมันมา คุณจะรู้สึกสดชื่นและสบายใจมากยิ่งขึ้น และทำให้คุณมีความคิดในแง่ดีกับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้นอีกด้วย หากก่อนหน้านี้คุณเจ็บป่วยหรือไม่สบาย ก็มีแนวโน้มว่าอาการป่วยของคุณจะดีขึ้นและฟื้นตัวได้อย่างแน่นอน ในคนที่ทำงานส่วนตัวมีโอกาสจะได้ลูกน้องที่ดี และเป็นมิตรกับคุณ ส่วนคนทำงานประจำจะรู้สึกสบายๆ งานไม่ค่อยหนักมากนัก 6 สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไพ่9ถ้วย มีความคาดหวังและความปรารถนาในเรื่องความสำเร็จทางโลก คุณอยากจะมีการงานที่มั่นคง และมีความคล่องตัวทางการเงิน สถานการณ์ทั่วๆ ไปในอนาคตจะยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรมากนัก เรื่องการงานคุณจะมีความรู้สึกพึงพอใจในเรื่องงานของตัวคุณเอง แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากจะให้มันก้าวหน้า และอยากจะได้รับการยอมรับนับถือมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามจะมีความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ เพียงแต่คุณต้องทำงานโดยมีความชอบเป็นพื้นฐาน ผลงานที่ทำถึงจะออกมาดี 7 แนวทางในการแก้ไขปัญหาไพ่วันแห่งการพิพากษา คุณจะเริ่มมีความรู้สึกผ่อนคลาย และสบายๆกับเรื่องที่เข้ามาในช่วงนี้ แม้ว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาทำให้รู้สึกกังวล แต่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าคุณจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอน ซึ่งจะส่งผลดีทำให้บทสรุปของเรื่องราวต่างๆ ไม่แย่อย่างที่คิดเอาไว้ อย่างไรก็ตามคุณต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็ง และใช้สติในการไตร่ตรองสิ่งที่เกิดขึ้น รวมทั้งอาจจะขอคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อน หรือผู้ใหญ่ที่คุณนับถือก็ได้เช่นกัน ซึ่งเมื่อผ่านพ้นปัญหาต่างๆ เหล่านี้ไปแล้ว คุณจะพบว่าตัวคุณเองได้รับประสบการณ์ที่ดี และทำให้คุณเป็นผู้ใหญ่ มากขึ้นอีกด้วย 8 คนที่อยู่รอบๆตัวเพื่อนครอบครัวไพ่10ดาบสถานการณ์อยู่ในช่วงที่น่าอึดอัดใจ มีความเครียดและกดดันมาก มีเรื่องที่ทำให้วิตกกังวลรวมไปถึงเสียความรู้สึก คุณอาจถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมงาน ไม่ได้รับความร่วมมือในเรื่องการทำงาน คนรอบข้างมีท่าทีไม่เป็นมิตรกับคุณ มีโอกาสโดนแทงข้างหลัง หรือถูกกดดันจากบุคคลอื่นๆ ให้คุณรู้สึกว่าจนมุมไม่มีทางออก เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมาก แม้ว่าคุณจะรู้สึกย่ำแย่แค่ไหนก็ตาม แต่อีกไม่นานเรื่องย่ำแย่ก็จะสิ้นสุดลง และคุณจะค่อยๆ ฟื้นตัวอย่างช้าๆ 9 ความคิดภายในใจ สิ่งที่คาดหวังไว้ไพ่มหาดเล็กถือไม้เท้า คุณอาจมีความคิดบางอย่างเกิดขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์หรือมีไอเดียที่น่าสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณ ในระยะนี้คุณจะมีความกระตือรือร้น และพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ที่คุณได้พบเจอเหมือนว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณช่วงนี้ดูน่าสนใจไปหมด นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่คุณต้องการเรียนรู้ แต่ข้อเสียคือความกระตือรือร้นของคุณอาจมีแค่ช่วงเวลาสั้นๆ คือสนใจอะไรได้ง่าย แล้วก็หมดความสนใจได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน นอกจากนั้นอาจสมาธิสั้นอีกด้วย ดังนั้นควรรอบคอบในเรื่องงาน เพราะมีโอกาสผิดพลาดได้ง่าย 10 บทสรุปไพ่5ดาบ คุณมีโอกาสที่จะพบกับความผิดหวังสูญเสีย สิ่งที่คาดหวังไม่เป็นไปตามที่คิดเอาไว้ โครงการหรือแผนงานใหม่อาจถูกระงับหรือถูกยกเลิก อาจมีความรู้สึกพ่ายแพ้เกิดขึ้น ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความกดดันจากผู้มีอิทธิพลมากกว่า ถูกทำให้อับอายขายหน้าเสียศักดิ์ศรี ในเรื่องการงานระวังอย่าเชื่อมั่นในตัวเองเกินไป ควรลดทิฐิลง มีความขัดแย้งกับเจ้านาย หากทำธุรกิจเองอย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มเพราะอาจขาดทุนได้ การเงินยังต้องระวังค่าใช้จ่าย ควรประหยัดเอาไว้ก่อน ความรักมีอุปสรรค ผู้ใหญ่ขัดขวางไม่อยากให้คบกัน ในคนโสดยังไม่มีโอกาสสมหวัง สุขภาพไม่ดี ควรระวังอุบัติเหตุ
อาจารย์ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ และคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาจารย์นะคะ สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคำทำนายที่ได้รับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในทุกด้านของชีวิต หวังว่าคุณจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าลืมรักษาความสมดุลในชีวิตและไม่ควรกังวลในการเปลี่ยนแปลง เพราะความเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่ดี และนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ขอให้คุณโชคดีในทุกๆเรื่องและมีความสุขในชีวิตทุกวันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ